น้องอ่ะคั้นน้ำส้มค่ะ
โอ
จริงๆเลย
้ จริงเหรอคะ
ใคร
ช่วยกันน่ะ
ทำกับใครคะ
มันเหมือนกับพ่อ
เอายกค่ะ เอาไม่ทิ้งค่ะเอาใส่มาค่ะ
และ อันใหม่
โอ้ยใส่ให้มันตรงสิคะ
โอ้ <laughs> เอาใหม่สิ
แล้วกดค่ะโอ้โหย มีแรงกดด้วย ยืนตรงๆสิจะได้มีแรง ยืนตรงๆสิเอากดอีกค่ะ อือหือ คั้นเองกินเองใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ
ค่ะกินกับแก้ว
กินกับแก้วเหรอคะ
หน้าหนูโอ้อะอันนี้ไม่ได้ทิ้ง
โอเค
อ่ะคั้นเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไหนขอดูผลงานหนูหน่อยค่ะ
ช่วยชี้หน่อยค่ะอยู่ไหนคะ
อยู่ไหนคะน้ำส้มหนูอยู่ไหนคะที่หนูคั้นเมื่อกี้
ยกละค่ะ
ว้า
โอเค
อันนี้เป็นของพ่อและอันนี้เป็นของหนู
โอ้โห
โอเคค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนค่ะ
bye bye ค่ะอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะเอา
บ๊ายบาย
bye bye ไปก่อนนะคะเหนื่อยแล้ว <laughs> ปั้นแป้ง Channel.